สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ EP นี้ครับผมเลือกเอาหนังสือที่ชื่อว่า The 1% นะฮะเล่มนี้ครับเขียนโดยคุณพอล ภัทรพลศิลปาจารย์ เนื้อหาก็จะเป็นการพัฒนาตนเองนะครับ เกี่ยวกับคนที่เป็นคนสำเร็จระดับโลก ที่เป็นคนส่วนน้อยคน 1% เหล่านี้เนี่ยเขาทำอะไรกันที่คนอีก 99% ไม่รู้ หนังสือเล่มนี้ครับจะมาให้เราเนี่ยทำความรู้จักกับหลักการ 7 ข้อที่ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยก้าวข้ามจากคนธรรมดาธรรมดา และกลายเป็นที่สุดของที่สุดหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่าคน 1% กันครับ เล่มนี้ต้องบอกว่าจริงๆออกมาหลายปีแล้วแต่ว่าเนื้อหาก็ยังคงทันสมัยแล้วก็ใช้ได้อยู่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะทำไมศิลปินบางคนเนี่ยขายรูปรูปเดียวได้เงินเป็นร้อยล้าน นักแสดงบางคนมีค่าตัวเป็นล้าน ขณะที่นักแสดงหลายๆคนเนี่ยมีค่าตัวแค่หลักร้อย หรือแม้แต่ยูทูบเบอร์บางคนมี Subscribe เป็นหลักล้าน ในขณะที่คนส่วนมากที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมี Subscribe แค่หลักพัน อะไรคือความลับของความสำเร็จเหล่านี้ การศึกษาหรือเปล่า หรือว่าต้นทุน บ้านรวยหรือว่าโชค คุณพอลผู้เขียนนะครับ บอกว่าคำตอบก็คือ mindset ครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นคน top 1% เนี่ย คนเหล่านี้เขาต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากเป็นแบบนั้นเนี่ย คุณจำเป็นต้องมี mindset ที่ยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกัน หนังสือเล่มนี้ครับจะมาพูดถึงกฎ 7 ข้อที่คนสำเร็จ 1% เนี่ยทำแล้วก็มีเหมือนกัน ข้อแรกเลยครับ หรือว่ากฎข้อที่ 1 ก็คือ มีเป้าหมายที่ชัดเจน คนสำเร็จ 1% เนี่ยจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่คิดครับ แต่ว่าเขาเนี่ยมีเป้าหมายที่ลึก ลึกลงไปถึงระดับจิตใต้สำนึก ทีนี้อะไรครับคือจิตใต้สำนึก สมองของเราเนี่ยครับประกอบไปด้วย2ส่วนครับ ส่วนแรกเรียกว่าจิตสำนึก จิตสำนึกคือการคิดที่สมองเนี่ยต้องทำงาน เป็นเหตุเป็นผลใช้ตรรกะ ซึ่งส่งผลต่อชีวิตของเราเนี่ยประมาณ 5% ส่วนที่2ครับคือจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเนี่ยสมองจะทำงานโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องคิดครับทำเลยนะครับ เรียกว่าทำแบบออโต้ก็ได้ ซึ่งเราเนี่ยจะใช้งานจิตใต้สำนึกเนี่ยตลอดเวลา ซึ่งนี่แหละจะส่งผลต่อชีวิตเราถึง 1% ความเชื่อ นิสัย อารมณ์ สิ่งเหล่านี้ครับ คือสิ่งที่เราทำแล้วก็ตอบสนองโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องคิด ดังนั้นครับ ถ้าเป้าหมายของเราเนี่ย ยังอยู่แค่ในส่วนของจิตสำนึก แป๊บเดียว พลังก็หมดแล้ว แต่ถ้าเป้าหมายของเราอยู่ในระดับของจิตใต้สำนึก สมองจะทำไปโดยอัตโนมัติ ไม่เหนื่อย แล้วก็มีความสม่ำเสมอ แม่นยำ เหมือนการที่เราเนี่ยเดิน แปรงฟัน หรือว่าขับรถนะครับ เราทำโดยไม่ต้องคิด เป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยมันจะเข้ามาแล้วกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ทีนี้ เราจะย้ายความฝันหรือว่าเป้าหมายของเราเนี่ย จาก head to heart จะทำยังไงนะฮะหนังสือก็แนะนำไว้2ข้อครับ ข้อ1ครับ คือการถูกช็อกนะฮะการถูกช็อกก็คือ มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ย เกิดผลกระทบกับจิตใต้สำนึกในอย่างรุนแรงเลยนะฮะอย่างเช่นแบบ เกิดอุบัติเหตุนะฮะหรือว่าป่วยหนัก หรือว่าเกิดเหตุสะเทือนใจ หรือแม้แต่ความรักที่ถูกนอกใจการเสียชีวิตของคนสำคัญ แต่วิธีการนี้เราก็ไม่ได้แนะนำนะฮะ วิธีการที่แนะนำคือวิธีการที่2ครับคือการทำซ้ำ ก็คือเมื่อเราคิด เราพูดเราทำซ้ำๆบ่อยจนสมองเนี่ยมันรับรู้ แล้วมัน ก็ย้ายเป้าหมายของเราเนี่ย ไปอยู่ในระบบที่เป็นจิตใต้สำนึกนะฮะอันนี้คือวิธีการที่หนังสือแนะนำ คุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยิน วิธีการที่บอกว่าให้เขียนเป้าหมายออกมาให้ชัดเจนแล้วก็เขียนใส่กระดาษแล้วแปะถูกไหมครับ อันนี้ครับ หนังสือเล่มนี้ก็แนะนำเช่นกันครับ หากระดาษมาครับ แล้วเขียนบรรยายวาดภาพก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเนี่ยมีความฝันอยากจะไปเที่ยวที่ไหน ไปทำอะไรบ้าง เขียนแบบให้ฉ่ำไปเลยเอาให้เห็นภาพชัดๆแล้วเราก็เอาไปติดในที่ที่เห็นชัดๆอย่างเช่นกระจกในห้องน้ำนะครับ ที่แต่งตัวที่เราเนี่ยเห็นอย่างต่ำๆวันละ2รอบ มันอาจจะฟังดูแล้วตลกใช่ไหมครับผมฟังมาหลายครั้งแล้วผมก็คิดว่ามันตลกเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ครับ มันมีวิทยาศาสตร์มารองรับครับ ก็คือนะครับ มันเป็นแบบเหมือนกับทำให้เราเนี่ยย้ำไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกพอเราเห็นมันชัดๆเนี่ย มันก็จะไปย้ำจิตใต้สำนึกของเรานะฮะแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ทำมันโดยอัตโนมัตินะครับ อีกอันนึงครับเขาพูดถึงเรื่องของการ ล้างโปรแกรมเดิมแล้วก็ใส่โปรแกรมใหม่นะฮะก็คือ เปลี่ยนจิตใต้สำนึกครับหรือว่าเปลี่ยนนิสัยนั่นเองนะฮะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยคิดว่าตัวเองโง่นะฮะตัวเองอ้วนตัวเองไม่เก่งตัวเองขี้อายเนี่ย จิตใต้สำนึกเราเนี่ยครับมันไม่รู้หรอกว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะครับพอเราคิดแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นจริงไปนะครับหรือกลายเป็นนิสัยนะฮะ ให้เราโปรแกรมมันใหม่ครับ เขียนนิสัยที่เราไม่ชอบเนี่ยออกมา แล้วฉีกทิ้งไป แล้วเขียนนิสัยใหม่ทับลงไปนะครับ ทำแบบเดิมครับเขียนแล้วแปะเอาไว้ครับเราทำซ้ำๆนะครับ ทีนี้ ผู้เขียนคุณพอบอกว่าเอ๊ะแล้วเราต้องทำนานขนาดไหนนะครับคำตอบก็คือ ง่ายๆครับ ลองคิดตามนะครับถ้ามันเป็นนิสัยที่ดีเนี่ย เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปตลอดชีวิตนะครับก็แค่นั้นเอง ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะกลายเป็นนิสัยของเราจริงๆนะฮะ กฎข้อที่2ครับก็คือการ ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุนเนี่ยไม่ใช่ความรู้ครับ แต่มันคือการควบคุมอารมณ์ 95% ของการตัดสินใจของมนุษย์เนี่ย ใช้อารมณ์นำเสมอนะครับไม่ได้ใช้เหตุผล ทีนี้คนที่สำเร็จ 1% เนี่ยครับเขาคือคนที่มักจะควบคุมตัวเองได้มากกว่าคนปกติครับ ยกตัวอย่างดีกว่า ถ้ารถติดมากๆคุณจะทำยังไงครับ 1. บ่นครับบ่นรัฐบาลบ่นฝนบ่นบ่นบ่นไป 2. คิดใหม่ครับอ่ะ เรามีเวลาตอนรถติดนี่นะ เป็นชั่วโมงเลยเอามาฟังพอดแคสต์ดีกว่า หรือแม้แต่โทรหาพ่อแม่หรือคนที่เราไม่เคยเจอโทรหาเพื่อนเก่าดีกว่านะครับ การตอบสนองต่างกันเนี่ย ก็ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันมากมายเลย มันคือการที่ทำสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ ลองมาฝึกกันนะครับ ลองนึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์แย่ๆในชีวิตของคุณ ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้ คุณจะรับมือและตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นยังไงครับ ลองคิดดูนะครับ ผมว่าข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ มันจะไปอิงกับถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เขาจะพูดถึงปรัชญาสโตอิกนะครับก็แบบ อะไรควบคุมได้อะไรที่แก้ไขได้นะฮะก็ทำมันอะไรที่แก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะครับ ถัดมาครับกฎข้อที่3ชื่อว่ากัดไม่ปล่อย ซึ่งเราอาจจะใช้คำว่าความอึดความถึกนะครับ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายแทนก็ได้นะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นการ โฟกัสกับเป้าหมายระยะยาวก็ได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ย การทำแบบนี้มันต้องผ่านอุปสรรคมากมายเลย คน 1% เนี่ยครับ คนพวกนี้จะมองเห็นปัญหาเป็นความท้าทายที่ต้องเอาชนะให้ได้ เปรียบเทียบให้เห็นภาพครับ ถ้ามีคนอยู่2คน คนแรกเนี่ย ขึ้นบันไดเลื่อนทุกวันเลยนะฮะขึ้นมา5ปี อีกคนครับ5ปีเหมือนกันแต่ไม่ขึ้นบันไดเลื่อนเขาเดินขึ้นบันได คุณว่าใครเนี่ยจะมีขาที่แข็งแรงมากกว่ากันครับ คนที่เดินขึ้นบันไดเนี่ยก็เหมือนอุปสรรคนะครับการได้ซ้อมทุกวันนะครับซ้อมเจออุปสรรคทุกวันขาของคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้น กลับกันครับ ถ้าวันหนึ่ง บันไดเลื่อนเสีย คนแรกที่ขึ้นบันไดเลื่อนทุกวันเนี่ยก็ต้องมาขึ้นบันได ทีนี้ก็จะเกิดปัญหาแล้วครับเพราะเขานี่ไม่เคยลำบากเลยเขายืนเฉยๆใช่ไหมครับ ลองนึกไล่ดูนะครับหรือไปค้นหาประวัติดูครับคนสำเร็จระดับโลกทุกคนเลยนะครับ ล้วนเคยผ่านวันที่ยากลำบากมาแล้วทั้งนั้น ดังนั้นความลำบากเนี่ย เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องดีก็ได้ มันเนี่ยเป็นโอกาสให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเก่งขึ้น แล้วจะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะฮะ ข้อ 4 ครับ ข้อ 4 ชื่อว่า flow นะฮะ บิลเกตกับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเคยถูกถามด้วยคำถามเดียวกันว่า อะไรคือเคล็ดลับของความสำเร็จของพวกคุณ ทั้งคู่ตอบเหมือนกันครับ ว่ามันคือการโฟกัสนะฮะ การโฟกัสก็คือการพุ่งสมาธิทั้งหมด เพื่อทำสิ่งสิ่งเดียว ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับ multitasking นะครับ สมองของเราเนี่ยทำได้ดีทีละอย่างเท่านั้น ทีนี้ลึกเข้าไปอีกขั้นหนึ่งของการโฟกัสครับ เรียกว่าสภาวะ flow state นะฮะ หรือเป็นสมาธิขั้นสูงที่เราเนี่ยเหมือนกับตกอยู่ในภวังค์ พอเราอยู่ในสภาวะ flow state เนี่ยเราจะทำงานได้ดีมาก เร็วมากนะครับ แล้วก็แทบจะไม่รู้เรื่องราวรอบๆตัวเลย คนสำเร็จ 1% เนี่ยครับอาจจะไม่ได้เก่งกว่าเรามากหรอก แต่เขาเนี่ยเข้าสู่ flow state ได้บ่อยกว่าเรา แล้วทีนี้เราจะเข้าสู่ flow state ได้ยังไงนะครับ 1ครับทักษะคุณเนี่ยต้องกำลังทำทักษะที่คุณเก่งหรือคุณถนัดนะครับ2ครับมันต้องมีความท้าทายนะฮะคุณเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นอย่างเช่นนักฟุตบอลที่กำลังแข่งระดับชาตินะครับ คือถ้าเกิดเขาเล่นกับเด็กเนี่ยมันก็ไม่ท้าทายมันก็ไม่เข้าสู่สภาวะ flow นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องทั้งมีทักษะด้วยแล้วก็มีความท้าทายด้วยครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เก่งล่ะนะครับ ถ้าแบบคนคนนั้นเนี่ยนักฟุตบอลคนนั้นไม่เก่งแต่ไปแข่งชิงแชมป์ครับมันก็ท้าทายเกินไป มันก็ไม่เข้าสู่สภาวะ flow state นะครับ ดังนั้นครับอย่างที่บอกต้องเก่งด้วย แล้วก็ต้องกำลังแข่งชิงแชมป์กำลังท้าทายด้วยครับ คนเหล่านี้ก็จะเข้าสู่สภาวะ flow state แล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ก็สิ่งสำคัญนะครับก็คือต้องอย่างที่บอกไปแล้วครับ เลือกโฟกัสเป้าหมายให้ถูกครับ ถูกกับทักษะของเราที่เราถนัด ลองท้าทายตัวเองทุกวัน เหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาเนี่ยอ่านหนังสือทุกวันวันละ 5-6 ชั่วโมง หรือว่านักฟุตบอลครับ ที่เขาซ้อมซ้ำๆกันทุกๆวันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น 4 ข้อนะครับกฎ 4 ข้อแรกของหนังสือเล่มนี้ครับ เดี๋ยว EP หน้าเรามาต่อกันกับกฎที่เหลือนะครับ เล่มนี้ครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับการรวบรวมเอาวิธีการพัฒนาตัวเองมาสรุปเป็นกฎ 7 ข้อซึ่งดีนะครับ แล้วก็มีภาพแบบประกอบมีคำอธิบายมีตัวอย่างอะไรให้เห็นภาพด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังต่อกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ก็เหมือนเดิมครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ